น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เป็นสังเคราะห์หรือเปล่า อ่าวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูเลยนะครับที่หน้าแกลลอนของน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ชื่อว่า S-OIL SEVEN โฟร์ ที Rider Hashtag เก้า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการระบุมาเลยนะครับที่หน้าตรงนี้เห็นไหมฮะ Fully Synthetic นะครับ และจริงๆ เรามีรุ่นที่รองลงไปด้วยนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Synthetic Technology อันนั้นเนี่ยก็จะเป็นกรุ๊ปสองกรุ๊ปสาม ส่วนตัวนี้นะครับใช้กรุ๊ปสาม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งกรุ๊ปสามเนี่ยผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าเป็น base oil ที่แบบโอ้บริสุทธิ์มากๆเลย บริสุทธิ์มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การปนเปื้อนเนี่ยน้อยมากๆเลย แล้วเวลาที่เราผสมสารเพิ่มคุณภาพเข้าไปนะครับ ก็ทำให้แบบสามารถทนความร้อนได้สูงมากๆ สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยนำไปใช้กับรถ Big Bike Super Bike ออกทริป หรือรถแบบเอ่อ automatic นะครับ หรือเป็นพวกเอ่อ พี ซี เอ็กซ์ รถที่เป็นแบบสกูตเตอร์ที่เป็นตัวแรงๆนะครับ แบบอันนี้คือจะทนความร้อนได้สูงกว่าน้ำมันในท้องตลาด ถ้าเทียบแล้วผมคิดว่าราคาในท้องตลาดถ้าเป็นสเปคแบบนี้นะครับ ผมว่าต้องมีลิตรละพัน ซึ่งอันเนี้ยไม่ถึง ราคาแบบลงมาเป็นครึ่งเลยนะครับ และสินค้าเนี่ย made in Korea ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของค่าความฝืดหรือ friction ที่ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งแบบเฮ้ยปกติ friction มันไม่น่าดีเนาะมันฝืดอะแต่จริงๆอะในรถมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัชคลัชเปียกพวกนี้นะครับ เวลามีความฝืดนะครับ มันจะทำให้แบบการส่งกำลังเนี่ยดีมากๆเลย แล้วเวลาน้ำมันเสื่อมแล้วเนี่ยเราจะเจอปัญหาหนึ่งก็คือที่พูดกันนะครับคลัชลื่น ซึ่งอันเนี้ยโอ้หมดปัญหาคลัชลื่นเลยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ติดตามเราได้ที่ S-OIL Thailand ครับ